คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีใครจ้องมองอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีใคร เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเอง ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่คอนโดใหม่ แถวชานเมือง มันเงียบสงบดีนะ แต่ก็เงียบเกินไปหน่อย ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติหรอก ทุกอย่างเหมือนคอนโดทั่วไป สะอาดสะอ้าน เฟอร์นิเจอร์ครบครัน วิวใช้ได้ แต่พออยู่ไปได้สักพัก ฉันเริ่มได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่าง บนพื้นข้างบนห้องฉัน ฉันขึ้นไปถามข้างบนแล้วนะ แต่ห้องข้างบนไม่มีใครอยู่ ช่วงแรกๆ ก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าหูฝาดไปเอง แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืน เวลาเดิมเป๊ะๆ ประมาณตีสอง ตีสาม จะต้องมีเสียงลากอะไรสักอย่างบนพื้น ดัง ครืด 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 ฉันนอนไม่หลับเลยอะเลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าห้อง เผื่อมีใครมาเดินเพ่นพ่านตอนกลางคืน จะได้รู้ตัว คืนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนที่สองก็ไม่มีอะไร แต่คืนที่สาม ตอนตีสองกว่าๆ ฉันสะดุ้งตื่น เพราะเสียงเดิม เสียงลากอะไรบางอย่าง ดังมาจากข้างบน ฉันรีบเปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วฉันก็เห็น เงาตะคุ่มคุ่มๆอยู่หน้าห้อง ตอนแรกฉันคิดว่าคงเป็นคนข้างห้องออกมาเดินเล่น แต่พอมองดีๆ เงาตะคุ่มคุ่มนั้น มันยืนอยู่หน้าห้องฉันนานมาก เหมือนกำลังจ้องมองเข้ามาข้างใน แล้วมันก็ค่อยๆ เอื้อมมือมา แต่แตะที่ลูกบิดประตู ฉันกลั้นหายใจมองตาไม่กระพริบ ฉันคิดว่ามันจะเปิดประตูเข้ามา แต่เปล่า มันแค่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆ ถอยหลังกลับไป ฉันรีบกดดูคลิปย้อนหลัง สิ่งที่ฉันเห็นในคลิป คือ เงาดำรูปร่างคล้ายคน ยืนอยู่หน้าห้องฉัน แล้วจู่ๆเงาตัวนั้นก็หันหน้ามา ยิ้มให้กล้องด้วยดวงตาที่ดำมืด แล้วภาพก็ตัดไป หลังจากคืนนั้น ฉันไม่กล้าเปิดกล้องวงจรปิดอีกเลย แต่เสียงลากอะไรบางอย่างข้างบนห้องก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน และบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองฉันจากในความมืด หรือบางทีมันอาจจะอยู่ในห้องเดียวกับฉันตอนนี้ด้วยนะ